ส้มตำปลาแซลมอนค่ะทุกคน ขนมจีน ยั่วๆ มามามากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้6:30ค่ะทุกคน วันนี้จอยพามากินขนมจีน ส้มตำ แล้วก็ปลาแซลมอนเนื้อแดงๆเลยค่ะทุกคนดูดิ วันนี้ตำส้มตำเผ็ดมาก พริก30เม็ด พริกสดกับพริกแห้งผสมกัน ทุกคนดู ยั่วๆค่ะ ปลาแซลมอนสด หวานมาก ผักสปินัท ผักสปินัทหรือว่าผักขม ใช่ไหม เขาเรียกผักขมไหมคะภาษาไทย ส้มตำแซ่บมาก ข้างนอกบรรยากาศเย็นๆ วันนี้อากาศบวก18องศาค่ะทุกคน ขนมจีน อร่อยมาก เลิกงานมาเหนื่อยๆปลาแซลมอนสดคือหวานมาก ก็จะใส่วาซาบิด้วย กลัวเผ็ดเกิน พริกก็30เม็ดละ ผักเขียวสดๆ ต้นหอมป่าหมดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเก็บอีก ว่างๆ ยั่วๆ ใครดูดึกๆ อย่าหิวตามนะคะ วันนี้ อากาศดี คนเข้าร้านแบบตั้งตัวไม่ทันเลยค่ะ ทอดปอเปี๊ยะเกือบไม่ทัน คลิปถ่ายไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดต่อ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ คลิปขายอาหาร ตัดต่อจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่เหมือนคลิปกินธรรมดา ไม่ต้องตัดต่อยาก คลิปขายอาหารมันต้องไปตัดต่อแล้วก็ใส่แท็กว่าเราพูดอะไรกับลูกค้าบ้างอะไรเงี้ย มันก็เลยช้านะคะ รอหน่อยนะคะทุกคน มีแฮงพี่น้อง ลม ใส่ขาสั้นนะเนี่ย ออกมานั่งข้างนอก ใครไม่ชอบดูคลิปแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่อยากให้ติดตามทุกช่วงเวลาของชีวิตเนาะ ไม่ใช่ดูแต่เฉพาะการทำงานค่ะทุกคน เวลาจอยอยู่บ้านจอยก็กินให้ดู ทำอะไรให้ดูบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อร่อยมาก ดูบรรยากาศ เขียวชอุ่มเลยค่ะทุกคน แจ็คกี้ น้องแจ็คกี้ก็ยืนอยู่ข้างนอก เผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง แสบท้องเลย ดูเนื้อปลาแซลมอน ซื้อเนื้อปลาแซลมอนแบบเขาเอาไปทำซูชิค่ะทุกคน จะบอกว่าแซ่บเวอร์ แล้วก็เผ็ดเวอร์ มุมนี้จะ มืดๆหน่อยนะคะ อีกคำหนึ่งจะไปแล้ว คลิปนี้8 นาที คำสุดท้ายคำสุดท้าย ลมเย็นแล้วทุกคน หนาวแล้ว ถ้าไม่มีลมเนี่ยมันจะร้อนมาก อร่อย โอเคค่ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปตัดต่อคลิปทำขายอาหารให้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ